ตอนนี้อยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์ เราไปรับชมคลิป ประชาสัมพันธ์ กันเลย ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับก็อยู่ช่อง Fluke Mie อ่ะใช่แล้วทุกคนจากที่ผมได้ลงคลิปประชาสัมพันธ์ ของ อะไรนะรู้ไหมของเกมไปแล้วทุกคน คือผมอยู่ในช่วงในการอัดคลิป มาใช่ ผมไม่ได้ลงคลิปมาห้าวันหรือหกวันนะเพราะผมติดเรียนนะใช่ผมติดเรียนในช่วงโควิดนี้ก็เราก็ต้องเรียนนะทำไมผมยังเรียนอยู่ก็คือ ตรงพื้นที่ของผมคือจังหวัดของผมก็ยังไม่ติดโควิดมากนะผมก็เลยยังเรียนต่อทุกคนใช่ ผมก็จะมีเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งนะคือ ผมลงซีรีส์ Minecraft ไม่ได้แล้วทุกคน ผมคงไปลงเกมอื่นนะ ใช่ผมลงเกม Minecraft ไม่ได้แล้ว ที่จะผมจะทำ ทำ ช่วงใหม่ก็คือช่วง Saturday นะคือช่วงนี้นะคือช่วงที่ผมจะลงเกมทุกชนิดนะ กับ Sunday นะก็คือผมจะลงคลิปปกตินะใช่ทุกคน ใช่ ก็ลำบากใจเลย เพราะ ที่ ว่า ผมจะลงคลิป Minecraft แต่ผมไม่ได้ลงคลิป Minecraft ผมจะไปหาโหลดเกมอื่นมาทุกคน ขอให้ ผมจะ นี่อยู่ พูดมั่วอย่านี่อะไรด้วยนะโอ๊ยลิงก์พันไปหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะลงซีรีส์ Stick War ใหม่อะเดี๋ยวจะไปทำซีรีส์ของหนอนด้วยทุกคน ใช่ก็คือ ผมลง เกม Minecraft ไม่ได้จริงๆไงผมจะใช้แอปไหนผมก็ลงเกม Minecraft ไม่ได้ เพราะ Minecraft ผมจะเป็นแบบแปลกๆกันทุกคนผมว่าจะหา Stick War Legacy มาลงก็ได้อะ หรือผมจะไม่ได้ ช่องนี้อาจจะไม่เป็นช่องเกมอะไรก็ได้นะทุกคนใครจะไม่รู้ล่ะ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ผมไม่สามารถแคสเกม Minecraft ได้ ก็ขออภัยด้วยนะผมไม่พูดเรื่องเกม Minecraft Minecraft ไป <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ผมจะลงคลิปเพิ่มมา ขออภัยด้วยนะทุกคน ผมไม่สามารถลงซีรีส์ Minecraft ได้ ผมจะลงซีรีส์ Stick War เพิ่ม ผมจะลง ลง วันนี้ขอลงคลิปนี้ไป อี พี ศูนย์ของ Minecraft แล้วทุกคน ซึ่งผมจะไม่มีซีรีส์ของ อันนี้นะทุกคน ขอลงไปช่วงเกมหรือ อันนี้เลยฮะ เป็นของประชาสัมพันธ์เลยนะทุกคน ใช่ ก็ อยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์ก็ได้นะทุกคน ผมจะลงไปใน playlist ต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะทำช่วงประชาสัมพันธ์เรื่อง playlist ต่อทุกคน ก็ขอลืมไป ก็อย่าไงก็ไปดูด้วยนะทุกคน ลิ้นพันนิดนึงนะทุกคน ขอขอบคุณนะทุกคน จบขอ จะนี่ ขออภัยที่ผมลิ้นพันมากๆเลย ขออภัยจริงๆนะทุกคน ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยทุกคน ก็ใครกด กดไลค์ถึงสิบไลค์ทุกคน ผมจะแจก การโหลด Minecraft ว่าทุกคน ผมไม่ได้ลงซีรีส์ Minecraft แล้วกัน ก็ตาม แต่ผมจะลงเป็นคลิปอื่นแทนนะทุกคน ก็อย่าลืมนะสิบไลค์ แจกเกมตัวเกม Minecraft ที่ผมโหลดมา ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย